สีแดงครับเป็นฝ่ายเริ่มกินหน้าเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่ง สีแดงขยับม้าขึ้นมา สีขาวเดินเบี้ยหน้าขุน สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวเอาเรือกดขุน จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเอาม้าหลบ สีขาวกินหงาย สีแดงใช้เรือ สีขาวกินเบี้ยอีกตัว สีแดงกินด้วยเบี้ย สีขาวจึงขยับม้าจับโคน สีแดงใช้ขุนผูกไว้ สีขาวเปิดม้าให้เรือกดขุน สีแดงขยับขุนหลบตากด สีขาวโยนเม็ดเข้าไป สีแดงเดินม้าจับโคน สีขาวจึงเอาโคนไล่ สีแดงใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวกินแลกม้า สีแดงใช้เรือ สีแดงครับเริ่มกินเม็ด สีขาวใช้โคนกิน สีแดงเอาเม็ดเข้าไล่ สีขาวเอาโคนแลกโคน สีแดงรับแลกจึงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีแดงกินเบี้ย สีขาวเอาเรือกดขุน สีแดงจึงเอาขุนจับม้า ม้าขาวถอยหนี สีแดงถอยโคนหลบ จากนั้นสีขาวครับเอาม้าแลกเม็ด สีแดงใช้โคนกิน สีขาวกินรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงกินเบี้ยอีกตัว คราวนี้สีแดงใช้ม้าตีรุก ขุนขาวขยับหลบ สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวกิน สีแดงขยับเรือ จับเบี้ย สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวย้ายเรือจับเบี้ย สีแดงใช้ม้ากินแลก สีขาวจึงกินรุกไปหนึ่งที สีแดงขยับขุน สีขาวกินม้า สีแดงกินโคน สีขาวเริ่มขยับ สีแดงตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงลุกจับเรือ สีขาวจึงต้องหลบขุน สีแดงกินเรือฟรี สีขาวลุก สีแดงกินเบี้ยบุกขึ้นมา สีขาวขยับเรือ สีแดงยึดพื้นที่ จากนั้นสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงยืดเรือออก สีขาวเดินเรือ สีแดงขยับเรือ สีขาวจึงดึงเกมเดินเรือ สีแดงลุก สีขาวหลบเข้ามุม สีแดงลุกออกมา สีขาวเดินขุน สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงขยับขุน สีขาวลุก สีแดงหงายเบี้ยบังไว้ สีขาวขยับเรือถามต่อ สีแดงจึงปิดเกม ลุก จน